สวัสดีจ้า สวัสดีวันศุกร์นะคะ ไปหากินข้าวแล้วก็จะไปทำงานเหมือนเดิมละพี่น้องคะ มื้อนี้ทำงาน สู้ๆ ค่ะ งานคือเงิน เงินคืองานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปพี่น้องค่ะ งานประจำก็ทำไป งานอิสระก็ทำไปเนาะพี่น้องค่ะ เฮ็ดไปเบิดซุงานล่ะพี่น้อง คันมีได้เฮ็ดแม่นบ่ <laughs> ทำไปค่ะ ทำไป ทำอย่างไรทำให้เรามีความสุข อะไรทำให้เรามีความสุขก็ทำไปนะคะพี่น้องคะ ไปเฮา วันนี้จะกินอะไร ตามมาดูนะจ๊ะ มาจ้า มาทานข้าวนะคะ กินข้าวยัง ไม่บอก คือเก่าเลยพี่น้องค่ะ ผัดกะเพรานะคะ กินแต่ผัดกะเพราของโปรดนะคะ ของโปรด อันนี้ก็ผัดผักใส่กุ้งนะคะ ของสามีนะคะ มาจ้า มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ก็ไปหาเฮ็ดงานที่ใหญ่ ตักน้ำจิ้มก่อน ทานข้าวเสร็จแล้ว <coughs> ไปเฮ็ดงานพี่น้องค่ะ ก็ให้เขาถามว่าเฮ็ดงานก่อน เขาเฮ็ดงานได้บ่ เฮ็ดงานก่อนเวลาได้บ่ เออ บอกผิดพี่น้องค่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดได้อยู่ ก็เลยฟ้าวมา เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ แต่งตัวไวขนาดนี้ แต่งตัวไวขนาด นาทีเดียวพี่น้องค่ะ ไปพี่น้อง เร็วๆ ลืมยัง บ่ลืมหรอกเนี่ย โซ ไปของน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ผ้ากันเปื้อนกัน เมื่อวานเปื้อน เปื้อนเมื่อวาน ไปพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย